สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิติเมืองตุ้มนะครับ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้รับโอกาสจากท่านอธิการบดีท่านรองศาสตราจารย์ดรสุภาวินีสัตยาภรณ์ในการเป็นหัวหน้าโครงการการจัดการทุนวัฒนธรรมเพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจบนฐานทรัพยากรพื้นถิ่นเมืองพิชัยสานต่อวิถีท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะครับในโครงการนี้นะครับเราได้รวบรวมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์หลากหลายสาขานะครับรวมจนถึงการทำงานร่วมกับหน่วยงานของมหาวิทยาลัยที่สืบสานศิลปวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นกองศิลปวัฒนธรรม ศูนย์นวัตกรรมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับซึ่งทั้งสองส่วนงานนี้จะเป็นตัวที่กลไกขับเคลื่อนนะครับการทำงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมจังหวัดนะครับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ พัฒนาชุมชนนะครับที่เราจะทำให้เกิดกระบวนการหรือสร้างกลไกในการที่จะสืบทอดตัวทุนวัฒนธรรมนะครับโดยวัฒนธรรมที่เราเลือกมาในปีนี้นะครับเป็นวัฒนธรรมของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักซึ่งเป็นเมืองพิชัยนะครับท่านเป็นตัวแทนของเมืองพิชัยที่เคยเป็นตัวของจังหวัดอุตรดิตถ์ในสมัยก่อนนะครับโดยที่เมืองพิชัยมีความสำคัญมากในจังหวัดอุตรดิตถ์ นะครับก่อนที่จะมาเป็น เมืองอุตรดิตถ์ในปัจจุบันนี้นะครับเมืองพิชัยเคยขึ้นชื่อว่าเป็นอุตรดิตถ์ในสมัยโบราณตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาธนบุรีตลอดจนรัตนโกสินทร์ในปีของรัชกาลที่สามนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายอพยพคนลงมาในสมัยรัชกาลที่ห้าและมีการย้ายศาลากลางจังหวัดนะครับจากพิชัยมาอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับที่ตำบลท่าอิฐในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นตัววัฒนธรรมที่พูดถึงเนี่ยจะเห็นว่าถูกลืมเลือนและถูกลดทอนความสำคัญลงไปอย่างมากนะครับโดยที่ตัวของศิลปะวัฒนธรรมที่เราจะพูดถึงและที่เราจะฟื้นฟูกันในโครงการนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของศิลปะที่เกี่ยวข้องกับวิถีของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักไม่ว่าจะเป็นวิถีทางด้านของการก่อสร้างนะครับที่ท่านเป็นผู้นำในการที่จะนำพาเมืองพิชัยให้เจริญรุ่งเรืองมาหลายๆยุคหลายๆสมัยตลอดจน วิถีในเรื่องของการต่อสู้นะครับศิลปะการป้องกันตัวและการละเล่นไม่ว่าจะเป็นการชกมวยฟันดาบหรือการตีไก่นะครับโดยที่ไก่ของจังหวัดอุตรดิตถ์เองนี้ที่ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักได้ เลี้ยงและดูแลเป็นอย่างดีขึ้นชื่อว่าเป็นไก่ชนที่มีความสวยงามในระดับที่ระดับประเทศนะครับก็คือไก่เขียวพาลีนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรากำลังมองว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราต้องการจะสานต่อวัฒนธรรมที่มันหายไปและวัฒนธรรมอะไรที่หายไป จากกองวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์รวมไปจนถึงศูนย์นวัตกรรม ศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับ พบว่าตัวศิลปะจริงๆของพระยาพิชัยที่ทุกวันนี้นะครับเราเห็นว่าท่านมีอนุสาวรีย์ที่ใครผ่านไปผ่านมาจะต้องกราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลนั้นเนี่ยจริงๆมันถูกแฝงไว้ด้วย keyword อยู่สามคำนะครับก็คือเก่งกล้าและความซื่อสัตย์นะครับดังนั้นเนี่ย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์โดยโครงการนี้เราจะดำเนินการในการที่จะ สืบทอดและสานต่อนะครับตัววัฒนธรรมนะครับเพื่อให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์เป็นแรงกระตุ้น โดยใช้เครื่องมือก็คือกลไกการสื่อสารผ่านผลิตภัณฑ์นะครับโดยผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่นปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์และบริการที่เกี่ยวข้องกับการชกมวยนะครับมีค่ายมวยรวมไปถึงค่ายดาบนะครับมีการฟันดาบโดยเฉพาะดาบเหล็กน้ำพีและสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของไก่เขียวพาลีนะครับและก็ในส่วนของการทำสถาปัตยกรรมโดยปลายทางเรามองถึงการบูรณาการร่วมกันรวมไปถึงการเรียนการสอนและสิ่งที่เราคิดว่าจะก่อให้เกิด Impact ในระดับเศรษฐกิจของชุมชนตลอดจนถึงเศรษฐกิจของอุตรดิตถ์ด้วยครับผม ขอบคุณครับ